คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทักษิณแสดงอำนาจบาตรใหญ่ อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปพูดที่หัวหินเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาในงานสัมมนาพรรคเพื่อไทย ถือว่าเป็นการแสดงตนและแสดงความอหังการให้เห็นว่าประเทศนี้ตนใหญ่ยิ่งใหญ่คับฟ้าไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งสิ้นแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแล้วแต่สันดานของบุคคลผู้นี้ไม่เปลี่ยนและไม่เคยสำนึกว่าเคยเป็นนักโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองอีกทั้งได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษจาก แปด ปีเหลือ หนึ่ง ปีโดยที่ไม่รู้สึกสำนึกและยังเจ้าคิดเจ้าแค้นกับผู้คนไปทั่วจะเห็นได้ว่าจากการกล่าวปาฐกถาในงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายผู้นี้ซึ่งสื่อได้พาดหัวข่าวว่าทักษิณชินวัตรขอคืน สิบเจ็ด ปีที่หายไปไม่จบก็เตะกันคนละทีซึ่งอันที่จริงถ้านับกันจริงๆทักษิณหายจากประเทศนี้ไปเป็นสัมภเวสีในฐานะนักโทษหลบหนีคดีทุจริตและร่อนไปโฉบมาด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั้นเป็นเวลา สิบห้า ปีกับ หนึ่ง เดือนเท่านั้นไม่ใช่ สิบเจ็ด ปี เพราะทักษิณชินวัตรยื่นคำร้องขออนุญาตต่อศาลโดยหลอกว่าจะไปดูกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ในปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็หลบหนีไปเลยและกลับเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่จะอะไรก็ตามแต่ตัวตนที่แท้จริงของทักษิณชินวัตรนั้นชอบอวดเก่งอวดฉลาดและต้องแสดงอำนาจบารมีให้คนเห็นไม่ยอมที่จะอยู่เงียบๆหรืออยู่ข้างหลังไปพูดที่หัวหินครั้งนี้จึงประกาศศักดาให้เห็นว่าตนนั้นไม่เพียงแต่เป็นเจ้าของคอกพรรคเพื่อไทยเท่านั้นหากแต่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงเสียงจริงของประเทศนี้อีกด้วย นโยบายของรัฐบาลที่มาดามแพรประกาศจะทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการเดี่ยวไมโครโฟนแถลงผลงาน เก้าสิบ วัน ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ เอ็น บี ที เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ก่อนหน้าการสัมมนาของพรรคเพื่อไทย หนึ่ง วัน ปรากฏว่าทักษิณชินวัตรได้นำมาสรุปและขยายรายละเอียดให้เห็นเป็นรูปธรรมในเวทีสัมมนาครั้งนี้ ซึ่งเป็นหนังเรื่องเดียวและม้วนเดียวกับที่ลูกสาวพูด ยกมาให้ดูสี่ย่อหน้าที่ทักษิณชินวัตรแสดงบทนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตัวจริงเสียงจริงโดยไม่สนใจหรือเกรงกลัวว่าจะเข้าข่ายละเมิดกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่เกี่ยวกับคนนอกครอบงำหรือไม่แต่อย่างใดและเป็นการขยายรายละเอียดที่บุตรสาวได้โชว์เดี่ยวลิปซิงค์แทนบิดาเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม เศรษฐกิจโตแน่ ผมเชื่อว่า จี ดี พี ปีหน้า ส มจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่ามีปัญหา ปี หกเก้า จี ดี พี สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่น่ามีปัญหา แต่ตรงนี้เรายังไม่พอใจ เพราะถ้า จี ดี พี ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยเราจะด้อยกว่าประเทศอื่นในอาเซียน วันนี้เราจำเป็นต้องหาเม็ดเงินเข้าสู่เศรษฐกิจ โดยที่ไม่เป็นภาระของประเทศ วันนี้หนี้สาธารณะเราเยอะมาก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีวิธีลดหนี้สาธารณะสองอย่าง อย่างที่หนึ่ง ทำ จี ดี พี ให้โต อย่างที่สอง ต้องลดการขาดดุล หรือจัดเก็บภาษีให้เพียงพอ เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากทั้งคู่ แต่ก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรง เพราะพรรคเพื่อไทยเราเกิดมาเพื่อความสามารถทางเศรษฐกิจ ถ้าเราทำไม่ได้ คนอื่นทำยากละ เศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องพลิกฟื้น ปีหน้าจะเป็นปีอย่างที่นายกอิงพูดเมื่อวาน วันที่ สิบสอง ธันวาคม เป็นปีแห่งโอกาสของคนไทย ปีหน้าเป็นปีที่เราต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วต้องกดหนี้ลงให้ได้ และดัน จี ดี พี ขึ้นให้ได้ โดยเฉพาะหนี้สาธารณะ ซึ่งเกิดจากรัฐวิสาหกิจ ที่อาจต้องให้รัฐวิสาหกิจบางแห่งที่หนี้เยอะๆ ออกพ้นจากการเป็นรัฐวิสาหกิจไปบ้าง การลงทุนบางอย่างก็อาจจะต้องให้เอกชนมาลงทุนแทน เช่น การแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพในอีก สิบ ปีข้างหน้า เพื่อแก้ปัญหาเรื่องหนี้เป็นหลัก สี่ย่อหน้าที่ยกมานั้น คำว่าผมและเราคือสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เป็นคำแทนตัวผู้พูด และหมายถึงตัวแทนนายกรัฐมนตรี ผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล รวมทั้งตัวแทนพรรคเพื่อไทย โดยเหตุดังกล่าวนั้น ย่อมแสดงว่าทักษิณชินวัตร แสดงปาฐกถาในที่ประชุมสัมมนาของพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ไปในฐานะวิทยากรที่ได้รับเชิญให้ไปถ่ายทอดประสบการณ์ แต่ไปในนามหัวหน้ารัฐบาลและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สำคัญเหนืออื่นใดอีกประการหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสันดานของทักษิณชินวัตรที่ไม่เปลี่ยนก็คือการแสดงอำนาจบาตรใหญ่จากการพูดถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ทักษิณชินวัตรพูดเหมือนเช่นที่เคยถีบหัวเรือมวลชนเสื้อแดงที่ส่งตนขึ้นถึงฝั่งมาแล้วว่าเมื่อสองวันก่อนมีการเอาร่างพระราชกำหนดเข้าครม.ปรากฏว่ามีพรรคร่วมพรรคหลบป่วย อย่างนี้มันไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่า ถ้าอยู่ด้วยกันมันต้องด้วยกันสิ ไม่อยากอยู่ต้องบอกกันให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่อง ห้ามหนี ต่อไปใครหนีก็บอก ถ้าหนีก็ส่งใบลาออกมาด้วยง่ายดี บรรทัดนี้ต้องถามอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติว่าถูกทักษิณชินวัตรเหยียบหน้าถึงขนาดนี้แล้วยังสบายดีอยู่หรือไม่ รุ่งเรืองปรีชากุล